ก็เป็นเรื่องราวที่พ่อได้ไปรับฟังมาจากเพื่อนร่วมงานสมัยพ่อยังรับจ้างทำงานประมง
อืม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพบเจอวิญญาณปริศนาที่ทำให้เพื่อนร่วมงานของพ่อคนเนี้ย กลัวผีไปตลอดชีวิต
อืม
ก็เดี๋ยวให้พ่อเล่าให้ฟังเลยดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ก็ เรื่องเนี้ยบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ ได้ ฟังเรื่องเล่า
อืม
จากคนที่ เขาไป เจอเหตุการณ์นี้จริงๆกับตัวเขาเองแล้วเขาก็เล่าให้พ่อฟัง
อืม
จากปากของเขาเองเนาะ
อืมอืม
ก็คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ20 กว่าปีที่แล้ว
อืม
สมัยก่อนเนี่ย มันมีช่วงที่พ่อเนี่ยไป รับจ้างเนาะทำอวนเขาเรียก สมัยก่อนเขาจะเรียกว่าแบบเปิดไปมาดอวนอะไรเงี้ยไปทำอวนให้กับเรือประมงขนาดใหญ่เลยเนาะ
มาดอวนคือ
มาดอวนก็คือเหมือนเราไปสร้างอวนสำหรับจับปลาให้เขาอะเรือใหญ่ๆมันจะต้องใช้คนเยอะๆในการช่วยกันทำอวน
อ๋อ อ่า อ๋อ
สำหรับที่ว่าเวลาเขาออกทะเลเนาะทีเนี้ยเวลาเขาทำช่วงที่เขาจะทำอวนกันเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่
อืม
หน้ามรสุมฤดูมรสุมที่มีคลื่นลมแรง
อ๋อคือออกทะเลไม่ได้
มันจะช่วงที่เขาจะเรียกว่าหยุดเรือหน้าลมอะไรเงี้ยเออลมมันขึ้นอะไรเงี้ยก็เรือประมงเขาก็จะหยุด
อ่า
เรือที่เป็นตัวของลำเรือเป็นที่เป็นเรือไม้อะไรเงี้ยเขาก็จะเอามาขึ้นคานซ่อมแซมนะรอยรั่วตอกหมันเรือทาสีกันเพลียงอะไรต่างๆซ่อมไว้เพื่อว่า ให้เตรียมความพร้อม
อืม
พอเปิดฤดูกาลหน้าหลังจากลมสงบดีแล้วเนี่ยคลื่นลมมันสามารถที่จะออกทะเลได้แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็เตรียมออกไปทีนี้ในช่วงระหว่างที่เรือขึ้นคานอ่ะพวกลูกน้องเรือต่างๆเขาก็หยุดงานกัน
อืม
เรือก็ ไม่ได้ออกเขาก็จะมี จ้างมาซ่อมแซมอวนอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินอะไรเงี้ยทีเนี้ยในการทำอวนเนี่ยมันก็จะต้องใช้คนหลายๆคนมาช่วยกันทำเพราะว่ามันเป็นอวนขนาดยาวเนาะยาวแบบ60-70 วาเลยอะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณเป็นความกว้างวงก็แบบ100 กว่าเมตรอะไรเงี้ย
คือต้องทำกันใหญ่มากออน
ใช่ใช่สำหรับจับปลาน้ำทะเลน้ำลึกเลยเราเป็นอวนล้อมสมัยก่อนเขาเรียกอวนล้อม ทีเนี้ยเวลาทำอวนก็จะต้องนั่งล้อมวงกันหลายๆคน
อ่า
มันก็จะมีหัวหน้าทีมที่เขาเป็นคนแบบเป็นคนหาคนที่แบบพอมีความรู้ที่พอจะทำเป็นเย็บอวนเป็นอะไรเงี้ยมาเป็นลูกทีมเออไปทำให้เขาอะไรเงี้ยทีเนี้ยพ่อก็มีโอกาสได้ไปร่วมทีม
อ่า
ทำอวนให้เขาทีเนี้ย
อ่า อ่า
ในทีมมันก็จะมีทั้งคนที่เรารู้จักอยู่ก่อนแล้วก็มี คนที่เรายังไม่รู้จักก็มีเนาะที่เพิ่งจะมาได้รู้จักกันตอนที่ทำงานตรงเนี้ย อืม
อืม
ทีเนี้ยก็จะมีหัวหน้าคนหนึ่งก็เป็นลูกพี่อ่ะเป็นหัวหน้าทีมเลยอะก็คอยแนะบอกว่าทำยังไง การเย็บอัตราส่วนยังไงอะไรเงี้ยนะเราก็ทำตามที่เขาสั่งไปอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเวลานั่งทำอวนมันทำกันเป็นวันเลยหมายความว่าสมมุติเข้างาน8
อืม
โมงเช้า
อืม
มันก็จะทำกันไปเรื่อยๆนั่งเย็บนั่งกันไปเรื่อยๆจนถึง5 โมงเย็นเนาะถ้าช่วงวันไหนที่แบบงานเร่งหน่อยแบบทางเถ้าแก่เขาบอกว่าอยากให้เสร็จเร็วอะไรเงี้ยก็จะต้องเร่งอาจจะต้องทำกันถึง2
อืม
ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ย
ก็เหมือนมีโอทีอืม
ก็เหมือนโอทีแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนับชั่วโมงโอทีขนาดนั้นแต่เขาก็ให้จ่ายเพิ่มให้พิเศษอะไรเงี้ย
อ่า
อะทีนี้ก็ พอนั่งทำล้อมวงกันไปเนี่ยมันก็ได้คุยกันในวง
อืม
แล้วก็ได้พูดคุยนู่นนี่นั่นพี่เป็นใครมาจากไหนทำอะไรมาก่อนอะไรคุยกันอย่างเงี้ยคนนั้นอายุเท่าไหร่คนนี้อายุเท่าไหร่
อืม
ทีเนี้ยก็มี อยู่คนหนึ่งอันนี้คือชื่อเล่นของแกนะเป็นชื่อตัวจริงๆของแกเลยแกชื่อดำ
อ่า
นะ ที่ในที่เนี้ยเดี๋ยวขอเรียกว่าพี่ดำแล้วกัน คือพี่ดำเนี่ยแกเป็นรุ่นพี่ของพ่ออีกทีหนึ่ง
อืม
อายุแกน่าจะ แก่กว่าพ่อเนี่ยสักประมาณ6-7 ปี
อืม
ในสมัยนั้นนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อเองก็อายุแค่ประมาณ20ต้นๆยังหนุ่มๆอยู่
ก็มีอายุ เป็นรุ่นพี่ มากกว่าอายุมากกว่าพอสมควร
อ่า อ่าใช่ทีเนี้ย ก็สังเกตเห็นว่าทุกวันเนี่ยเวลานั่งทำอวนกันเนี่ยพอเลิกงานวันไหนที่ทำติดมืดเนี่ย เลิก2 ทุ่มอะไรเงี้ยทั้งที่ว่าสถานที่ทำเนี่ยมันเป็นเขาเรียกริมแพเนาะริมแพถ้าแถวต่างจังหวัดบางที่อย่างแถวบ้านเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าหัวร้านก็คืออยู่ริมคลอง
อ่า ร้าน อืม
เป็นแพใหญ่ๆกว้างๆริมคลองข้างบนก็มีหลังคากันลมกันฝนให้อะไรเงี้ย เนาะซึ่งมันก็อยู่ในตัวเขต ของตลาดเขตเขาเรียกเขตตลาดปากน้ำอะไรเงี้ยเนาะก็
อืม อ๋อ
ออกจากแพไปก็เป็นร้านค้าเป็นบ้านคนอะไรเงี้ยไม่ได้แบบที่เปลี่ยวอะไรมากมายเลย
เขตชุมชนเป็นเขตชุมชน
ทีเนี้ย ใช่ก็เป็นเขตตลาด ทีเนี้ยเวลา2 ทุ่มอ่ะถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กๆก็ อาจจะมีเขาปิดไฟนอนกันบ้างแล้วแต่ร้านขายของร้านโชห่วยร้านของชำอะไรเงี้ยก็ยังมีเปิดอยู่บ้างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ไม่ได้แบบเงียบเปี่ยวซะทีเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็ พี่ดำเนี่ย คือแกเป็นคนแปลกคือแกเป็นผู้ใหญ่ละ
อืม
เนาะแต่แกทุกครั้งที่มีการเลิกถ้าเลิกทำอวนกัน กลางคืนอย่างเงี้ยจะต้องมีคนเดินไปส่งแกที่บ้าน บ้านพักแกเนาะก็คือแกมาเช่าห้องอยู่สมัยนั้นเป็นห้องแถวอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนว่าพอวันไหนที่มีที่งานจะต้องทำเลิกช้ากว่าปกติเนี่ย เวลาเลิกงานก็คือต้องมีคนมีเพื่อนร่วมงานเดินไปส่งแกแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ส่วนมากก็จะเป็นลูกพี่นี่แหละลูกพี่เป็นหัวหน้าทีมเรานี่แหละ
หัวหน้าทีมเลยเหรออ๋อ
ใช่ก็คือเขาจะสนิทกันอยู่ก่อนละ เขาทางผ่านบ้านแบบโอเคเขาก็เดินวกเลยไปส่งพี่ดำบ้านก่อนแล้วแกก็เดินย้อนกลับไปบ้านแกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เหมือนว่าเดินกลับบ้านด้วยกันแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ก็ประมาณนั้นแหละแต่ว่าถ้าไม่มีใครแกไม่กล้ากลับแกต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้ไปส่งแกหน่อยเดินไปส่งเป็นเพื่อนแกหน่อย
อ๋อถ้าหัวหน้างานไม่อยู่แกก็ยังไม่กลับคนเดียว
ใช่ก็จะต้องชวนคนนู้นคนนี้
ก็ต้องให้ใครสักคนอ๋อ
ชวนใครก็ได้ให้เดินไปส่งแกถึงหน้าบ้านเลย
เออเออ เออแปลกแปลก
ถึงทีเนี้ยพ่อก็ดูหน้าตาคือหน่วยก้านแกเป็นคนกำยำเนาะคนออกทะเลอะไรเงี้ยดูแข็งแรงเนาะ
ก็คือดูมาดแมนอะ
อ่าใช่แล้วแกก็เป็นคนที่แบบ ดูแล้วแบบดูลุคแกแบบดู เป็นคนไม่น่าจะกลัวอะไรอ่ะ
เออเออ
เออแต่ ก็กลายเป็นว่าแกไม่กล้าเดินกลับบ้านคนเดียวกลางคืน
อืมแล้วยังไงต่อ
ก็จนผ่านไปหลายๆวันเข้าอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย แกกลัวแกน่าจะกลัวอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยก็เลยถามแกว่า ทำไมถึง ต้องไปส่งที่บ้าน
อืม
ทุกคืนเลยต้องมีคนไปส่งอะไรเงี้ย
อืม
แกก็เล่าให้ฟังนะแกก็บอกว่าแกกลัวผี
ฮะ
แกบอกแกกลัวผีพี่ดำแกบอกแกเนี่ยกลัวผีและแกกลัวผีมากแกกลัวขึ้นสมองเลย
เออ เออ
เราฟังตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเออก็ไม่ได้แปลกคนกลัวผีอะไรเงี้ยเนาะก็เลยแบบอ๋อคงกลัวแต่เด็กอะไรเงี้ยเหมือนเราแบบตอนเด็กๆแล้วโตมาแล้วแบบฝังใจโดนเขาหลอกอะไรมาอะไรให้เรากลัวตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ย และแกแต่แกบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยแกไม่เป็นคนไม่กลัวผีเลย
อืม
คือแกเป็นคนไม่ได้แบบ กล้าท้าทายอะไรเงี้ยแต่แกเป็นคนกลางๆคือปกติอะไม่ได้กลัวไม่ได้รู้สึกว่าการอยู่ที่มืดคนเดียวอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ มันมีสาเหตุแกบอกมันมีสาเหตุที่ทุกวันเนี้ยแกกลัวขึ้นสมอง อยู่บ้านก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวไปไหนก็ไม่กล้าไปคนเดียวกลางคืน
อืม
ก็เราก็เริ่มสนิทกันแล้วเนาะทำงานกันเป็น10 วันแล้วอะไรเงี้ยก็เลยพ่อก็เลยกล้าถามแกบอกทำไมถึงกลัวขนาดนี้เล่าให้ฟังได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่าแกเล่าไหม
อ่าแกก็เลยเล่าให้ฟังเลย ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิด เมื่อสมัยแบบ ย้อนไปเมื่อสัก5-6 ปีที่แล้วก่อนที่พ่อเจอจะมาเจอกับแกเนี่ย
อืม
พี่ดำเนี่ยแก อยู่ที่บ้านเกิดแกซึ่งบ้านเกิดแกเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงอยู่ริมทะเลเหมือนกัน อยู่ริมทะเลอารมณ์เหมือนแบบ บ้านแล้วก็มีสวนมะพร้าว
อ๋อ
เนาะแล้วก็ฝั่งนึงก็เป็นหาดทรายมีถนนดำขั้นกลางฝั่งอีกฝั่งนึงก็จะเป็นที่สวนเป็นอะไรแบบเนี้ยแกจะอยู่แบบเนี้ย
อ่าอ่า
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในตลาดแบบในชุมชนขนาดนั้นเนาะ
อืม
ก็คือสมมุติถ้าจะมาตลาดเนี่ยแกก็ต้อง
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเหรอ
ขี่รถมารถอาจจะนั่งรถมา สัก10-15 นาทีอะไรจะถึงตลาดที่มีร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเออบ้านแกก็ห่างออกไปหน่อย
อืม
ทีเนี้ยแกก็เล่าให้ฟังว่า มันมีอยู่คืนหนึ่งแกไปนั่งเหมือนไปนั่งกับ เพื่อนกับคนรู้จักอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งวง สังสรรค์กันเนาะกงกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แกก็ปกติเป็นคนที่ไม่ได้ดื่มแบบดื่มไปจนเมาไม้อะไรมากขนาดนั้น
อ่า
แกก็ดื่มบ้างเป็นวิธีอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่ได้เมาหัวละน้ำเราก็ดื่มดื่มนะแต่แกนั่งคุยกับเขาได้ทั้งคืนเพราะแกเป็นคนคุยเก่งเออทีเนี้ย ก็กินกันดื่มกันไปจนดึก
อืม
จนมันก็วงนั้นมันก็เลิกเลิกกันประมาณ ตีหนึ่ง แกบอกที่แกเล่าฟังประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆเงี้ยก็โอเค เลิกแยกย้ายกัน
อืม
ต่างคนต่างกลับบ้าน ทีเนี้ยแกก็ต้องขี่มอไซค์จากบ้านที่แกไปกิน
บ้านเพื่อน
สังสรรค์กันบ้านเพื่อนแกเนี่ยแกต้องแยกบ้านนั้นขับมากลับมาบ้านแกคนเดียว
อืม
จากบ้านแกมาถึงบ้านหลังนั้นมาถึงบ้านแกแกบอกว่าน่าจะประมาณสัก6-7 กิโล
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลไม่ไกลแต่ทีเนี้ย ระหว่างทางที่แกขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะเนาะ คือ สมัยก่อนนะนึกถึงรถสมัยก่อนแถวต่างจังหวัดอะมันจะไม่ค่อยมีกระจกหน้ากันมันจะไม่มีกระจกมองมองข้างอะกระจกมองหลังตรงแทนอะ
อ๋อก็คือกระจกออก
เออมันจะถอดกระจกออกกันรถสมัยก่อนนะมันจะไม่ค่อยแบบตามกฎหมายเท่าไหร่หรอก
เออเออ
แกก็ขี่แกก็เล่าให้ฟังว่าแกก็ขี่มาคนเดียวแกก็ขี่ ขี่มาคนเดียวเลย
เออ
มันก็มืดแล้วตีหนึ่งกว่าเนี่ย ถนนมันก็เป็นถนนลาดยางแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นถนนใหญ่อะไรมากมายนะถนนชนบทซ้ายมือก็เป็นต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวแล้วก็
ก็เหมือนถนนชน
มีทะเล
เป็นถนนชนบทที่ไม่ได้มีไฟข้างทาง
บ้านจะห่างๆหลังแบบว่าเป็น
อ่า
ครึ่งกิโลอะไรจะเจอสักหลังหนึ่งริมถนนอะไรอย่างเนี้ย
อ่าอ่า
เออ นอกนั้นก็จะเป็นทางมืดๆเลย ก็จะไม่มีไฟไม่ได้มีไฟเสาไฟฟ้าแบบสว่างเสาทางไฟทางอะไรไม่มี แกก็ขับมาเรื่อยๆในความมืดอะเนาะก็จะมีแสงสว่าง ที่ออกมาจากเฉพาะไฟหน้ารถของแกอย่างเดียว เนาะ
เออ
ส่องไปข้างหน้าอย่างเงี้ยแกก็ขับไป ปรากฏว่า แกไปเจอแกบอกว่าไปเจอเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
อืม
ยืนโบกรถแกอยู่เงี้ย
โบกอยู่ข้างทาง
โบกขับไปแล้วแกเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วยืนโบกอย่างนี้
เออ
เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนโบกอยู่
เออ
โบกทำมือช้าๆอย่างนี้แกบอก พอแกเห็นปุ๊บแกตกใจเลย
อืม
เพราะแกก็คิดว่ามันไม่มีทางหรอกที่จะมีผู้หญิง
มาโบก
ใส่ชุดสีขาวมาโบกเนี่ยกลางคืนเวลาเนี้ยมันแปลก
เวลานี้ใช่ไหมเออ
มันต้องแปลกอ่ะมันต้องอะไรสักอย่างอ่ะ
แล้วแกทำไง
แกเห็นแต่ไกลแกพอตอนจังหวะแกผ่านแกก็ไม่ได้หันไปมองแกก็ขับไปเลย
อืมอืมอืม
แกก็ขับผ่านไปเลยแกทำเป็นไม่สนใจ
อ่าทำเป็นมองไม่เห็น
อ่าแกก็ทำเป็นมองไม่เห็นแกก็ขับผ่านไปเลยคือไม่สนใจไม่หันไปมองด้วยเพราะแกก็กลัวแกบอกแกก็กลัวแล้วมันแปลกๆแกก็ขี่แล้วแกก็บิดเร็วกว่าเดิม
อ่า อ่า อืม
อ่าทีเนี้ยพอแกขี่ไปได้สักแป๊บนึงอะแกบอกนะขี่ไปได้สักพักเนี่ยแกรู้สึกว่ามันมีคนมานั่งอยู่ข้างหลัง มาซ้อนท้ายแกอยู่ พอ
อ๋อ
ขี่แล้วเหมือนลักษณะอารมณ์เหมือนแบบมันโยกลงไปอย่างเงี้ยเออเหมือนมีคนเหมือนมีน้ำหนักเหมือนมีแบบบึ๊บมาซ้อนท้ายอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ เออเหมือน
แต่ด้วยความที่มันไม่มีกระจกมองข้างอะนะ ไม่มีกระจกมองทีเนี้ยแกก็ไม่กล้าหันไปมอง แกก็ไม่กล้าหันไปมองในความมืดอะเนาะ แกก็บิด
อ๋อแต่ยังขับต่อ
ก็ขับต่อ
อ๋อขับต่อ
ขับต่อแต่แกรู้สึกแล้วว่าเหมือนมีใครมานั่งซ้อนท้าย
อ๋อคืออยู่ดีๆขี่ๆอยู่เนี่ย ก็คือรู้สึกว่ารถมันเหมือนมีคนซ้อนขึ้นมาเลยทันทีทันใดเลย
ใช่ใช่มันจะ แกบอกงั้นพี่คุณพ่อก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกว่ามันจะขนาดไหนเนาะแต่แกเล่าให้ฟังว่าแกรู้สึกว่ามันเหมือนมีคนมานั่งซ้อนท้าย
อ่าเหมือนรถมันยวบลงมาหน่อย
เออเหมือนคือแกมีสัมผัสของแกแกรู้เออเหมือนมีคนมาซ้อนท้ายแต่แกก็ไม่กล้าหันไปมองแบบขนาดนี้
อ่า อ่า
แกก็ขับต่อไป แกว่าเหมือนลักษณะแกอาจจะหรืออีกใจแกระแวงแกแบบเหมือนจะ
คิดไปเอง
คิดไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ แกก็แกก็ขี่ให้เร็วขึ้นเพื่อไปให้ไปถึงบ้านให้เร็วขึ้นเนาะ ซึ่งก็อีกเหลือระยะทางอีกหลายกิโลเหมือนกันนะในความมืดกว่าจะไปถึงบ้านแกอะไรเงี้ย
อืมอืม
แกก็ขี่เร็วขึ้นพอแกบิดบิดอย่างเงี้ยแกขี่ไปสักพักหนึ่ง แกบอกเลยว่า ขี่ไปสักพักมันมีมือมาจับอย่างนี้เลย อ้อมจากข้างหลังมาจับ
ก็คือเหมือนโอบกอโอบกอดอ๋อ
จับโอบเอวแกอย่างเงี้ยมือมาจับปุ๊บ จับลงที่เนี่ยตรงพุงเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
จับอย่างนี้เลย แกก็ก้มลงไปมองแกเห็นเป็นมือเลยแกบอกมือนี่ขาวซีดมากเป็นมือที่ขาวซีดมาก พอแกเห็นเท่านั้นนะแกก็ตกใจละ คือแกรู้ตัวแล้วว่าแกต้องโดนผีหลอก
เออ แล้ว
แกบอกแกต้องโดนผีหลอก
แล้วแกทำยังไง
แล้วมันไม่มีบ้านคนมันมืด แก ก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะคือแกตกใจแกกลัว แกจะจอดรถแกก็ไม่กล้า
อืม
จะจอดรถก็ไม่กล้า แกก็ทำได้อย่างนี้คือขับไปต่อขับไปเรื่อยๆ
อ่า
จนกว่าจะเจอ
ก็
ไปถึงบ้านตัวเองหรือเจอบ้านคนอะไรอย่างเนี้ย
คือใจดีสู้เสือไว้ก่อนแหละ
ก็คือแกเห็นแล้วว่าเป็นมือขาวๆมาจับอย่างเงี้ยคือแกตกใจแต่แกแบบอารมณ์เหมือนแบบจอดก็ไม่ได้อะ
เออเออ
ต้องไปอย่างเดียวอะแล้วก็ไม่กล้าหันไปมอง
อืม อืม
แกก็มองหน้ามองไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็กลัวแหละแต่แกก็ขับไปแล้วแกก็บิดเร็วขึ้น
อ่า ก็ยังทำไม่สนใจอยู่เหมือนเดิมนะ
อืม คือแกก็ตกใจอะเนาะแกก็คิดแกก็เลยแกก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นอะแกก็แบบ คิดในใจว่าเออ เดี๋ยวถ้าไปเจอคนหรือเจออะไรข้างหน้าอะไรเงี้ย
เจอที่มี
ก็จะไปขอความช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ย
เจอบ้านคนอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะเนาะมันดึกแล้วด้วย ทีเนี้ย พอแกยิ่งบิดเร็วขึ้นเนี่ยเพื่อจะให้มันแบบไปให้ถึงเร็วๆอะ มันเหมือนแกทำไม่สนใจอะ
อืม
แล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าอยู่ๆอะ จากที่นั่งอยู่ข้างหลังอะมันมานั่งหน้าเลย แวบเดียวคือมาอยู่ข้างหน้าเลยชุดมานั่งหน้าเหมือนคนขับแล้วก็มีคนเด็กนั่งข้างหน้าอย่างเงี้ยมานั่งหน้าอย่างเงี้ยมานั่งหน้าเลยแล้วเห็นเลยว่าเป็นรูปเป็นคนใส่ชุดขาวและผมยาว
อ๋อ เออ
ผมนี่ไปตามลมอย่างนี้เลย
อ๋อก็คือมาอยู่ข้างหน้าเราก็แกก็จะเห็นด้านหลังเขา
มาอยู่ข้างหน้าแก ใช่ใช่ ก็ขับอยู่เงี้ยแล้วก็อยู่ก็ปุ๊บโผล่มาเหมือนแบบแวบเดียวมาอยู่ข้างหน้าเลยอะ
อ๋อมันย้ายผ่านร่างตัวเออ
เออประมาณนั้นหรือยังไงไม่มายังไงก็ไม่รู้แต่แกบอกว่าคือแกเผลอแป๊บเดียวอะมาอยู่นั่งอยู่ข้างหน้าละ
เออ
มานั่งข้างหน้าเลยเหมือนคนอารมณ์แบบ ซ้อนเด็กนั่งอยู่ข้างหน้ามอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยเออมานั่งอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
เออแล้วแกทำไงต่อ
แกก็ตกใจ แกก็ตกใจทีเนี้ยคือแก ถ้า ที่แกเล่าให้ฟังแกก็บอกว่า แกไม่กล้าจอดอย่างเดียว
อ๋อก็ยังขับไปต่อนะ
ใช่ถ้าแกจอดแกโดนหลอกแบบเต็มเต็มแน่แกบอกเงี้ยแกต้องเจออะไรแน่
เออ
มีอย่างเดียวก็คือแกต้องไปเจอไปให้ถึงบ้านเร็วที่สุดหรือไปเจอใครก็ได้ให้เร็วที่สุด
อืม
อืม พอแกเห็นว่ามันนั่งอยู่ข้างหน้าแกก็บิดเร็วกว่าเดิม บิดเร็วกว่าเดิมเลย บิดอ๋อ แบบไม่สนใจละหลับหูหลับตาบิดละ
เออ เออ
จน แกบอกว่าขับไปนานเลยนะมันนั่งหน้านั่งอยู่หน้าแกเงี้ยมานานพ่อก็ถามว่าแล้วเห็นหน้าไหมว่าหันมาเห็นหน้ากันไหมอะไรเงี้ยแกบอกมันไม่หันมาเลย
เออเออใช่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  ไม่หันเลย
ไม่หันหน้ามาเลยเห็นแต่ผมเห็นแต่หัวแล้วผมเนี่ยปลิวตามลมอย่างนี้เลยนะผมดำ
แต่ว่าลักษณะผู้หญิงก็คือเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมไม่ใช่เด็ก
เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เป็นหญิงสาว
อ๋อผู้ใหญ่ หญิงสาวอ๋อ
เออใส่ชุดสีขาว
เออ
ก็คือมานั่งหน้าเลยแกไม่ได้จอดรถเลยนะเราจะตลอดระยะเวลาที่แกขี่มอเตอร์ไซค์จนเจอเหตุการณ์ต่างๆแกไม่ได้จอดเลย
อืม
พอมานั่งเขาบิดบิดอย่างเดียวเลยแล้วแกก็แบบลักษณะแกบอกว่าแกไม่กล้ามองถูกแกก็มองไปข้างหน้าไกลๆแล้วก็บิดเฮ้ยอย่างเงี้ย
อ๋อคือมองให้สูงขึ้นจะได้ไม่เห็น
ใช่ใช่แกกลัวแล้วแกก็อยากจะไปเจอบ้านคนหรือแกจะไปขอความช่วยเหลือ
เออแล้วยังไงต่อ
แกก็บิดบิดบิดไปเรื่อยๆจนแกเห็นไฟมันจะมีบ้านอยู่ริมทางเป็นบ้านลักษณะอารมณ์เหมือนแบบเป็นบ้านปูนบ้านปูนชั้นเดียวเนาะต่างจังหวัดมันจะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ริมถนน
อืม
แล้วเวลาจากถนนลาดยางเนี่ย ลงไปหน้าบ้านมันจะมีลานดินนิดหน่อยก่อนเป็นลานดินโล่งๆก่อน
เป็นลานดินมันก็ต้องลง slope ลงไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่ลงริมถนนใหญ่ลงไปเงี้ยแล้วก็มันจะเป็นลานดินแล้วก็เป็นบ้านบ้านปูนแบบ
อ่าอ่า ปกติบ้าน
สี่เหลี่ยมเป็นบ้านกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วมีหลังคาเป็นบ้านชั้นเดียว
บ้านต่างจังหวัดธรรมดา
แล้วมันจะมีไฟนีออนอยู่ข้างหน้าเขาส่วนมากเขาจะชอบเปิดไฟหน้าบ้านไว้หลอดหนึ่งดวงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แกเห็นไฟสว่างแกก็รีบบิดไปเลย พอ แกบิดไปถึงจะถึงบ้านนั่นอ่ะพอแกเห็นบ้านคนนะพอแกเข้าใกล้นะแกก็พุ่งลงไปเลยแกบอกแกขับแล้วแกพุ่งลงไปเลย
ก็คือพุ่งลง
พุ่งลงไปพุ่งจากถนนเลยแกไม่หยอดไม่เบรกอะไรเลยแกพุ่ง
เออ
พุ่งไปหน้าบ้านลงไปกลิ้งล้มรถล้มแล้วก็ลงไปกลิ้ง
กิ้งหน้าบ้านเขาแหละ
กลิ้งตรงหน้าบ้านเลยโครมลงไปเลย
เออก็คือมาด้วยความเร็วมาก
อืม
แล้วก็ไม่เบรกไม่อะไรเลย
ไม่เบรกไม่ต้องเลี้ยวชะลอแกพุ่งไงบอกแกพุ่งจากถนนอ่ะเห็นบ้านแกถึงเนี่ยแกพุ่งลงไปแบบปะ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 
เออ ด้วยความกลัวนะ
พุ่ง ด้วยความกลัวแกพุ่งลงไปถึงบ้านแล้วแกก็ไปล้มแกบอกว่าแกรู้เลยว่ารถมันเสียหลักแกพอแกตั้งใจจะบิดพุ่งเข้าบ้านเขาไปเลยแกกลัวมาก
อ๋ อคือไม่เบรกแล้ว
เออแกตั้งใจพุ่งไปเลย
เอาแล้วแกเป็นอะไรบ้างอะ
ก็ แกเล่าให้ฟังว่าพอแกพุ่งลงไปปุ๊บแล้วแกก็เหมือนกับว่าแกรถแก คว่ำอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
และแกก็เหมือนแกมารู้สึกตัวอีกทีไงก็คือแกอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วอยู่ห้องฉุกเฉิน
อ๋อก็คือแกสลบไปเลย
อืม
เออ
แล้วแกก็มารู้สึกตัวอีกที่ห้องฉุกเฉิน
ก็คือสลบไปแล้วคนในบ้านเข้ามาช่วยเหรอ
ก็ หลังจากนั้นอ่ะแกก็บอกว่าพอแกหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดแกก็เออคนที่บ้านอ่ะเขาพาแกไปส่งโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยไปตามคนมาช่วยว่ามีคนมาอุบัติเหตุอยู่หน้าบ้านตอนกลางดึกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อืม ทีนี้มันยังไม่จบแค่นั้น
แปลกๆอืม
พอแกอยู่ห้องฉุกเฉินนะ เนาะทีเนี้ยก็ เออ ไม่มีอะไรตอนอยู่ห้องฉุกเฉินไม่มีอะไรทีเนี้ย
อืม
วันที่ออกจากห้องฉุกเฉินนะเขาย้ายแกไปเขาย้ายแกออกไปอยู่ห้องแบบ ห้องพอออกจากห้องฉุกเฉินได้อะไปอยู่ห้องธรรมดา
ห้องธรรมดา ห้องผู้ป่วยธรรมดา
ใช่เพราะแกเป็นแบบเหมือนแกก็เจ็บเยอะเนาะแกก็ไปรักษาตัวยงธรรมดาอีก2-3 วัน อยู่2-3 วันทีเนี้ย
เออ
แกบอกว่าวันสุดท้ายก่อนที่แกจะออกจากโรงพยาบาล
เออ
เนี่ยก็แกก็ดีก็คือหายดีละวันสองวันเขาก็ให้แกกลับไปรักษาต่อที่บ้านได้อะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วแกก็เดินจะเข้าห้องน้ำจากเตียงเนี่ยจากในโรงพยาบาลนะเนาะเดินจากเตียงจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อืม
เออแล้วตรง ทางเดินอ่ะหน้าห้องพยาบาลอ่ะที่เป็นมันจะมีทางที่นั่งเป็นปูนอะเนาะเป็นที่นั่งปูน
อืม
หน้าทางเดินเนี้ย
อ่า
เออ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วแกเดินออกไปแกมองออกไปผ่านทะลุประตูไป แกบอกแกเห็นผู้หญิงคนนั้นนะยืนหันหลังอยู่
อ๋อเขาตามมาถึงโรงพยาบาลเลยเหรอ
ใช่ ยืนหันหลังอยู่ที่โรงพยาบาลเขาเห็นใส่ชุดเดียวกันแล้วยืนหันหลังอยู่เลย แล้วแกก็ตกใจ
แกต้อง
แกก็กลัว แกก็กลัวแต่แกก็เดินกลับมาแกบอกแกก็เดินกลับมาแล้วก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังที่โรงพยาบาลอ่ะ
เออ
เออแล้วแกก็กลัวแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นแหละแกก็กลัวผีแบบ กลัวขึ้นสมองเลยกลัวจนถึงที่เจอแกตอนนั้นเนาะก็คือแกไม่กล้าไปไหนคนเดียวเลย
แล้วแกยังเจอผู้หญิงคนนั้นอีกไหมล่ะหลังจากนั้นอ่ะ
ไม่เห็นเลยละเจอแค่ที่โรงพยาบาลครั้งสุดท้ายแกบอก
ไม่เห็นแล้วเหรอ โอ้จนสุดท้ายก็ยังไม่เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ไม่รู้ไม่เห็นหน้าใช่ ใช่
เออ
และแกนี่แหละคือสาเหตุที่แกกลัวผีขึ้นสมองเลย
จนมัน
กลัวแบบไม่กล้าใช้ชีวิตคนเดียวกลางคืนไปไหนหรืออยู่ที่ไหนจะต้องมีคนอยู่ด้วยแก
ก็คือถ้าลองมองในมุมวิทยาศาสตร์ ถ้าไม่เมามากภาพที่เห็นน่าจะเป็น จินตนาการแกเหรอ
คือในมุมวิทยาศาสตร์เหรอก็ ถ้าความน่าจะเป็นนั่นก็คือภาพหลอน
เป็นภาพหลอนที่แกสร้างขึ้นมาใช่ไหม
อาจจะเป็นภาพหลอนใช่ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ตอนที่แกดื่มกินกับสังสรรค์กับเพื่อนๆที่บ้านก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี้ย
อืม
เขาคุยเรื่องอะไรกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าเขาอาจจะคุยในเรื่องลักษณะแนวๆนี้หรือเปล่าแล้วแกก็
อ๋อก็คืออาจ
อาจจะจำเรื่องราวมาแล้วก็ มันมาอุปทานเองตอนกลับคนเดียวด้วยความกลัวและระแวงก็อาจจะอุปทานให้เห็นภาพ
ภาพหลอน
หลอนขึ้นมาหรือสร้างมันเขาเรียกไงอะมโนภาพขึ้นมาเองจากความด้วยเมาด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่นะใช่
หรืออีกเหตุผลหนึ่งนะอันนี้พ่อไม่แน่ใจ ว่าตอนที่เขาตั้งวงดื่มกันนะ
อืม
นอกจากเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ละเขาจะมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่า
อ๋อ ก็อาจจะเป็นสารมึนเมาอย่างอื่น
ที่ลอง อ่าใช่ใช่อาจจะเป็นลักษณะเป็น เราไม่รู้อันนี้เราไม่รู้ไม่ได้ถาม
ที่ที่ถ้าเสพไปแล้วอาจจะสร้างภาพหลอนภาพมโนภาพได้อ๋อก็สันนิษฐานประมาณนี้ดีกว่านะ
แค่สันนิษฐาน ใช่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 ประมาณนั้น ใช่เราไม่ได้เจาะจงหรอกว่าแก อาจจะสูบกัญชาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้แต่ว่า
<laughs>
โอกาสที่จะเกิดภาพหลอนมันก็หนึ่งก็เกิดจากสารมึนเมาเนี่ยแหละแล้วก็สองอาจจะเกิดจากการแบบ
อืม
คุยเรื่องน่ากลัวอีก
รับฟังเรื่องเรื่องหลอนๆมา
ใช่จะนั่งคุยเรื่องผีเรื่องอะไรกันมาก่อนแล้วแล้วก็พอกลับมาแล้วกลับมาคนเดียว
อืม
เออแล้วเกิดแบบหลอนแล้วสร้างสมองอาจจะสร้างจินตนาการขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเห็นอะไรแป๊บๆแล้วก็หลอนตัวเองไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้
อืมอืม ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ